จบฤดูกาลนี้ไม่รู้ได้กี่แชมป์แต่ฤดูกาลหน้าถ้าเสริมสามแข้งรายนี้หงแดงของเราบินสูงต่อเนื่องแน่นอนหงแดงลิเวอร์พูลของเราอยากได้มิลอนเคอร์เคสแบ็กซ้ายทีมชาติฮังการีซึ่งโชว์ฟอร์มได้สุดยอดกับบอร์นมัธนะครับจุดเด่นที่เห็นได้ก็คือการขึ้นเกมรุกที่ดุดันเหลือเกินและเกมรับก็เหนียวแน่นแถมเป็นเพื่อนร่วมชาติกับสุดหล่อโดมินิกโซบอสไลอาจจะมีการแนวโน้มใจกันให้ย้ายมาอยู่ในถิ่นแอนฟิลด์ก็เป็นได้รายที่สองนะครับซูเบนเมนดี้นะครับเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาตัดสินใจเลือกอยู่กับเรอัลโซเซดัดต่อไปแต่คาดว่าจบฤดูกาลนี้นักเตะคงอยากหาความท้าทายใหม่และลิเวอร์พูลของเราก็ยังอยากได้เขามาร่วมทีมเพื่อแข่งขันกับไรอันกาเฟนแบกซึ่งสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในมิดฟิลด์ตัวรับแต่การที่ซูบินเมนดี้นะครับเป็นการรับธรรมชาตินั่นทำให้เขามีข้อได้เปรียบเหนือกว่าไรอันกาเฟนแบกนั่นเองตำแหน่งสุดท้ายครับกองหน้าดาวินนูนเยสไม่สามารถพึ่งพาได้เพราะว่าฟอร์มเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายส่วนเดโก้โชต้าก็บาดเจ็บอยู่เรื่อยๆดังนั้นลิเวอร์พูลก็มองถึงความเป็นไปได้ว่าอาจจะเลือกเบนจามินเซสโกกองหน้าทีมชาติสโลวีเนียเพราะมีความเป็นผู้เล่นหมายเลขเก้าที่ชัดเจนมากๆแถมยังคุ้นเคยกับโกนาเต้และโซบอสไลเพราะพวกเขานั้นเคยร่วมงานกันที่อาร์เบไลป์ซิกถามแฟนหงแดงตรงนี้มิลอนเคอร์เคสซูบินเมนดี้เบนจามินเซสโกสามรายนี้จะพาหงแดงบินสูงได้อย่างต่อเนื่องหรือเปล่า